สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาตีผึ้งเช่นเคยนะครับผม เนี่ย ก็ หลายรังอยู่นะครับ ผึ้งไม่ใหญ่อะผึ้งใหม่ด้วย โอ้เด็กมาแล้วนะ เด็กมาแล้วนะบอกเด็กนะ เนี่ย ครับผม เนี่ยผึ้ง หลายรังอยู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะครับผม มาชมบรรยากาศนะ โอเคครับผม
เอาเลยครับพี่
นี่นะฮะ ต้นก็ไม่สูงมากนะครับผมเดินขึ้นสบายนะฮะ หน้ารัง ครับเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆนะครับผม อันนี้รังที่หนึ่งนะฮะ รังที่สองอยู่นู่นนะ เห็นไหมเอ่ย นะวะนู่นนะ นะฮะรังที่สองนะฮะ ครับ โอเคครับน้องวิทย์ขึ้นไปเลยครับผม ขึ้นไปนั่งตรงกิ่งนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งจุดนะครับ เบาๆครับเบาๆ เดี๋ยวมาชมกันอีกช็อตนึงนะครับผม โอเคครับ นะครับ รังน้อยๆงามๆนะครับ น้องวิทย์ทักทายผึ้งนะครับผมโอ้โหน้ำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ อ๋อมาทางผมนะครับ ผมนั่งไม่ถนัดนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยนะครับกล้องสั่นนะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวมาชมมันอีกช็อตนึงนะครับ นี่ครับผม ดูกันใกล้ๆนะครับผม อาจจะสั่นๆนะนะ วิทย์ตัดที่สวยนะครับ กรีดทิ้งลงมาเลยตรงนั้นน่ะ เออตัดทิ้งลงมาเลย เอาเกสรข้างล่างออกด้วยนะครับบิด ตัดเกสรข้างล่างออกด้วยนะครับ น้ำค่อนข้างดีนะครับผมยัง ไม่ปิดตานะ ค่อนข้างดีนะครับน้ำ
ที่เป่าควันมาทางผมนะ
วิทย์เอ้ย ที่จับไม่ให้หนัก เอาเลยจัดเลย ตัดมาทั้งเกสรก่อนก็ได้เดี๋ยวไปแยกข้างล่าง พี่นั่งไม่ถนัดไง นะครับ ตัดแล้วนะครับผม อ่า นี่ครับลังเลิงเอาออกมาเลยนะครับอยู่ริมทางนะครับผม ชาวบ้านให้เอาออกนะครับ เดี๋ยวไปเขย่ามันเลยเดี๋ยวมันหัวเดี๋ยวหัวน้ำแตกไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยเอา เดี๋ยวเราค่อยเปิดถุงปล่อยเอา
เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอห้อยก่อน
เนี่ยแขวนตรงนั้นน่ะ ถังน่าจะผูกเชือกไว้ เอาข้อคล้องมือไว้เออนั่นแหละ ครับตัดรังออกนะครับผมต้องตัดรังออกนะฮะ เด็กแถวนี้เอาหินเฟี้ยงเอาอะไรไป ก็ออกนะครับผม นะไหนวิทย์โชว์รังหน่อยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันอีกรังนะครับผม ประมาณสามสี่รังนั่นแหละครับ โอเคครับผม อันนี้นะครับผมรังที่สองนะครับผม ไม่รู้เพิ่งแก่เพิ่งอ่อนนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับผมก็ต้องเอาตัว ตักออกข้างหลังนะครับ นี่ฮะ
โอ้ยพี่อ่อน
ไม่อ่อนหรอก มีเกสรแล้ว
อ่อน
อ่อนมากไหม มีน้ำอยู่นี่
นี่นะ
อ่อนยังไงก็ต้องเอาอ่ะ ริมทาง แล้วก็ แขวนไม่เลยครบอ่ะปัดฝั่งนี้แล้วก็แขวนเลย เพราะเด็กมัน ไล่ต่อยเด็กเอาหินโยนเอาอะไร ลองตอนไว้ก็ได้วิทย์
สองตอนไหม
อืม เกสรอยู่ข้างล่างเต็มเลย ตัดเกสรก่อนตัดง่ายๆอยู่รังนี้ ไฟลุกแล้วครบข้างบน นั่นแหละ นี่ครับผม จำเป็นต้องตัดออกนะครับผม เออนั่นแหละเกสรใส่ถุงไว้ก่อน สวยเกสรสวย โอ้โหค่อยๆเลาะ นะ เอาเท่าที่เราถ่ายได้นะครับผม ใส่ถุงเลยมีดปักไว้ออกมาได้ ชมใกล้ๆฮะ ไงก็ต้องเอานะครับผมเพราะมันริมทางนะครับ แล้วก็ บ้านข้างๆเขาว่า บอกว่าเด็กเอาหินมาเฟี้ยงบ่อยนะครับ มาไหว้ครูอีกแล้วครับ นี่ครับ ช่วงนี้จะเป็นผึ้งใหม่นะครับผมเป็นผึ้งเอ่อ เขาเรียกว่าเปลี่ยนฤดูกาลระหว่างดอกไม้นะครับผม ช่วงเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ย เขาจะทิ้งจากเดือนห้านะครับทิ้งจากเดือนห้าก็เข้าเดือนหก เดือนหกเดือนเจ็ดนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมมันอีกรังนะครับผม เอาวิทย์ลงไปก่อนเลย เหมือนเดิมครับไหว้ครูอีกแล้วครับ
เด็กใน
เออ โดนซะบ้างมันจะได้มีภูมิ
รอยมันจะทำหัวน้ำใหญ่นะ
เออมันจะมีภูมิต้านทาน ไปแล้วครับ ลงมาแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันอีกรังนะครับผม เพราะวันนี้คลิปจะไม่ยาวนะครับคลิปสั้นๆนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีรังที่สามครับผม นี่นะฮะ น้องวิทย์เหมือนเดิมครับเช่นเคยนะครับผม
ถ่ายยังไม่
ถ่ายแล้วครับผมน้องวิทย์ น้องวิทย์จัดอีกนะครับสามรังครับ เหมือนผึ้งอ่อนอีกตามเคยครับผมดูทรง เรามาชมกันนะครับผม อ่อนหรือแก่หรือยังไง นะฮะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ โอ้โหขาวโบ๊ะเลย เอาเลยลูกพี่ปัดเลย
โอ้
สวยครับผม ปิดตาครับผม ลังกำลังงามครับนี่นางฟ้าเลยครับเนี่ย อันนี้คือประธานนางฟ้านะครับผมไม่ใช่นางฟ้าเฉยๆนะฮะ ระดับประธานนางฟ้าเลยนะครับผม เกสรจะไม่ค่อยมีฮะดูแล้ว เกสไอตัวอ่อนตัดให้งามนะครับน้องวิทย์ครับ อย่าให้พลาดนะครับน้องวิทย์ ผมถ่ายได้แค่นี้นะครับ ไม่ค่อยถนัดแล้ว นี่ฮะ เหมือนเดิมนะครับผมลังใส่ย่ามน้ำน้ำใส่ถังนะครับ ลังนี้ห้ามหลับอีกนะครับน้องวิทย์ หัวน้ำปิดตาลังเต็มพอดีนะครับผม ลังนี้ถือว่าคุ้มนะฮะเอ่อ ลังที่สองเมื่อกี้นี่มี ชาวบ้านแถวนี้มาขอซื้อแล้วนะครับ ตีปุ๊บขอซื้อปั๊บเลยนะฮะ มัดมัดปากถุงก่อนวิทย์ กันพลาด
หลังต้องใส่ย่ามแล้วแหละ
แน่นอนครับน้องวิทย์มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ เข้าตำรานะครับ ลังใส่ย่ามน้ำใส่ถังนะครับ เดี๋ยวผมจุดครบกันนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่นางฟ้าเฉยครับระดับประธานนางฟ้านะครับ โอ้โหสวยครับสวย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามายังไงเรามาสรุปผลงานข้างล่างนะครับมาชมผลงานด้านล่างครับ รังที่หนึ่ง ที่สองที่สามนะฮะส่วนรังที่สองในหัวน้ำเออ ชาวบ้านแถวนี้ซื้อไปแล้วนะครับผม มาขอซื้อนะฮะ ไปทำยานะครับผม ก็ราคาไม่แพงอะไรมากมายนะครับผม ก็ โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อวันนี้เราสมุสรุปผลงานนะครับผมทั้งหมดสามลังนะ สามลัง นี่ฮะหัวน้ำนะครับผมลังที่หนึ่งนะ น้ำสีสวยนะสีแดงนะฮะ รังหัวน้ำรังที่สองนี่ ชาวบ้านแถวนั้นก็ขอซื้อนะครับผม สวยมากเลยตัวนั้น นะครับอันนี้คือรังที่สามนะหัวน้ำ น้ำสีเดียวกันเลยฮะ ปิดตาครับผม ส่วนนี้ตัวอ่อนนะครับผม ตัวอ่อนได้สองรังนะฮะ ครับ ระดับประธานนางฟ้านะครับไม่ใช่นางฟ้าเฉยนะ เป็นหนอนตึ๊บๆ ครับโอเคนะครับผม วันนี้ก็สามรังครับ จัดแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ